ตอนนี้เวลา3 ทุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม กินน้ำก่อนที่รู้ กินน้ำเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยครับ น้ำเตรียมพร้อมไว้
เรียกว่าแทบจะเรียกว่าวอร์มคอ
กิน
<laughs>
เดี๋ยวค่อยกินพายตอน4 ทุ่ม
มีกระสุนด้วยนะครับข้าง
ทำบ้านเองก่อน
ขอบคุณครับ
กันไว้ก่อน กันนกข้างบนชอบจิก โอเคกันได้หมดละหมดละเตียงละ ได้ดีสุดแล้วตอนนี้ชักแม็กชักอะไรพร้อมลูกธนูชิบหายลืมทำเอาธนูมา
อยู่ ในรังพี่
หลังใช่ไหม
หลังนู้นหลังนู้น
ธนูพี่ไว้ไหนแล้ววะลืม โดบกาแฟไว้ด้วยดีกว่า
มาผมพร้อม
เอ็งไม่เอาลูกธนูไว้เหรอ
ผมมีอยู่ในตัว100 กว่านัดแล้วพี่
เฮ้ยธนูพี่ไปเก็บไว้ไหนวะ ตู้นั้นปะวะลืม เจอละ
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
สีแดงละ สีแดงแล้วท่านผู้ชม
เอาเพลงดูมาเปิดได้ไหมวะ
กันประตูไว้ก่อน ไปยืนรอตรงนี้ให้ก่อนดีกว่าตรงเนี้ย
ได้ครับ
แล้วค่อยวิ่งมาตรงนี้เดี๋ยวมันไม่มา
พร้อมจะลุยกันมานานละ
มากินกาแฟ กินพาย
โดบ มาแล้ววะ
มาทางไหน ไหนวะ นั่นไง เดินมาแล้วไกลๆ ในน้ำ
เอ้ากระสุนรีไปแล้วทำไมมันให้รีใหม่วะ
มันมาแล้วเยอะเลย มันมาทางน้ำว่ะ ทางน้ำเยอะเลยอะนะ
จริง
เฮ้ยปืนกลด้วยเหรอ
มีครับผม
เอาเรื่อง มาดิมาดิมาดิไปอยู่ตรงกรงได้ปะวะ กันไว้ก่อนดีกว่าแก้
เริ่มละมันเริ่มละ
วันที่7ยังไม่ค่อยโหด วันที่7ยังไม่ค่อยโหด ยิงมัน ยิงมัน
เพื่อน
ตุย
มันวิ่งขึ้นมาแล้วแต่โดนหนามเราเป็นไงล่ะ ธนูดีกว่าวะ อยากเล่นธนูมั่ง ล่วงไหมโดนไหม โดนไหมล่ะโดนไหมล่ะ มาดีไอผีก่อสร้าง ล่วงไหมดีล่วงอุ้ยโหหงาย หงายเงิบ โดน โดนไปดี โดนไปดีโดนไปดี โดนไปดีโดนไปดี โดนไป เยอะจังนะเนี่ยเยอะจัดเลย มาทำอะไรตรงนี้
อะไรเฮ้ย
หมดยัง
ยังพี่หลังผมมี
ข้างหลังนี่โอ้ยเยอะจังอ่ะ
อย่างมันอย่างมัน
เยอะจัดเลยอะ
แต่เมื่อกี้ผมโดนนกวิ่งใส่หน้าไปทีนึง เฮ้ยมาตีเสานั่นน่ะ
ตีเสาบ้านเราอีกฮะ เร็วจริง อยู่ไหนว่ามองไม่เห็นตัวสักตัวเลย ตีเสาบ้านอยู่ไหนวะ
อยู่ใต้ตีนพี่เลย
เพียบเลยเว้ยเพียบเลย
ตาย อุ้ยอุ้ยผีวิ่งผีวิ่งผีวิ่ง
ไหน ล่วงไปดีล่วงไปดี มาดีครับมาดีครับล่วงไปดี
โห มาไม่หยุดไม่หย่อนเลย
มันตีเสาบ้านด้วยเดี๋ยวชักแม็กอยู่ หมดยัง ไปเยี่ยมกันนะนี่ทำไปเล่นไป
ยังพี่เยอะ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 
ข้างหลังอีก
โอ้มาไม่หยุดเลยวะ
กี่ตัววะเนี่ย กี่ตัววันนี้อ่ะพระเจ้า
เม็ดสุดท้ายของ7ม7ไอ7.1เม็ดสุดท้ายหมดไปแล้ว
เยอะจัดอะนะ
ใช่เยอะเยอะมากเยอะมาก
ถ้าอยู่ตรงพื้นก็กูไม่รอด
กูก็ยังไม่ตายตายยังตายแล้ว นี่ไงหัวขาดไปดิ
มึงมาอีกเพียบเลย
sharpshooter โอ้โห
กี่ตัววะ
น่าจะทั้งคืนนะพี่
กี่ตัววันนี้อ่ะไม่ทุบบ้าน อย่าทุบบ้านกูอย่าพานสิ
โอ้
เยอะปะ
เยอะเยอะโอ้โหพี่ดูดิ10ตัวได้อะ
ประมาณ100ตัวป่ะวะที่มาเนี่ย
ใช่ใช่ ว่า
เหลือ2นัดสุดท้ายของพกละ เออ ธนูละ
เรียบร้อยหัวขาด
เฮ้ยยิงไม่โดนนั่งเร็ว เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ เฮ้ย นี่แน่ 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 ไม่โดนเนี่ยอะไรวะเนี่ยกูยิงอะไรเนี่ย
ลงไปลงไปเออ
นี่แน่เต็มหน้าอก
โอ้ย พี่เหมือนโรบินฮูดเลย
เต็มหน้าหัว เต็มหัวดู มันตีโอ้โห
ลุกได้ลุกได้
นี่มันกี่ตัวเนี่ยวันที่7เองนะเว้ย
ลุกได้ ลุกได้ อยากปาโมโลตอฟแล้วเนี่ยหมั่นไส้มากเลย
เยอะแบบเยอะเลยอ่ะ มันตีตรงอ๋อมันตีตรงใต้ท้องไง มันตีบ้านเราเนี่ย มันอยู่คนละฝั่ง
บ้านเรา งามไส้
มันตีบ้าน
งามไส้งามไส้งามไส้ สุดนัดสุดท้ายขอแม่นแม่นเออไม่โดน
ตีบ้านเรา ตีบ้านเราเหรอ
ได้ต้องเจอลูกนี้
หัวแตก ไม่น่าโดนนะลูกซอง
โดนอยู่พี่โดนอยู่ นัดเดียวจอดเลยลูกซองผมอะ
มันตีบ้านอ่ะ ยิงติดยิงโดนขายกู ยิงหัวไปก่อน มีผีกระโดดเหรอ
ยังไม่เห็นนะพี่เดี๋ยว
มา
เอาละ
อุ้ยไม่โดน
ตัด
แม่งไม่โดนกูยิงใกล้ๆไม่โดนอะไรวะเนี่ย หมดยางหมดยางพ่อหนุ่ม
อยู่ข้างล่างไหน
เงียบแล้วมั้ง ลงมาละ หาของก่อนที่ drop เนี่ย ได้กระสุนคืน เฮ้ยย่อยดีครับ ได้ ข้อศอก เฮ้ยลูกกระสุน
เนี่ยมันได้กระสุนคืนไหม
มันคงไม่มาอีกแล้วมั้งหมดแล้ว บุกถึงตีหนึ่งเลยอะ
บุกโคตรสุด
โคตรเอาเรื่อง ไม่เหมือนรู้สึกกระเป๋ามัน drop เยอะกว่านี้นะทำไมมันน้อยๆวะ
กับ ดักนี่จะเปิดมา ข้างหลัง เออแต่กระเป๋ามันดับน้อยมากเลย
มี drop ตรงทะเลด้วยนี่ที่พี่ยิงไหนวะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว หนามเราได้ผลจัดอะ
ใช่ถูกต้องแต่มอง
มันเดินช้าเลยอะนะ
อะไรไม่เห็น
สำหรับวันที่7ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมกับสำหรับคืนพระจันทร์สีเลือด กี่ตัวไม่รู้นะครับไม่ได้นับแต่ที่ลูกกระสุนหมดครับ
เกลี้ยง <laughs> ที่สั่งสมไว้ หายใจไม่ออก
เราไปลุยภารกิจกันดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้เดี๋ยวนะ ผมพร้อมบวกละ
มีทหารมาไงอะ มาเพียบเลย มาเพียบเลยเว้ยมาเพียบเลยเว้ย มาดิครับ มีผีทหารข้างหน้าระวัง หยุดก่อนหยุดตีก่อน ระวัง
ทหารมันน่าจะอึดปะ
อึดอยู่
เดี๋ยวผมหวดเองผีทหารอะ
แรงหมดแรงหมดแรงหมดนี่เลย
หืบหัวทหาร โอ๊ย
แรงหมด
ตาย
อีกตัวหนึ่ง มาไงกันวะเนี่ย
โอ๊ย
จะบุกไปบุกบ้านเราแน่ๆเลย
ใครเป็นคนสั่งพวกแกมาบอกฉัน
มันจะบุกบ้านเราเมื่อกี้ เฮ้ยไก่ เฮ้ยพี่อีกโดน อย่างคม
เอาวะทั้งไก่ทั้งกระต่ายเลยว่ะพวกเรา
เห็นไอ้อ้วนไหม
อันหนึ่งขอลองหน่อยสิ ประสบการณ์ที่สั่งสม ว้าว
มีสองตัวเลยอ้วน มันมาด้านหลังเอ้ยมันไม่มาตัวนี้
อะไรวะเนี่ย
มานี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ลุมโซม
เผา
ลุมโซม
เผา เผาโอ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะ
quest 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 เจอ quest แล้ว วู้ฮู้ รับ quest เรียบร้อยเปิดบ้าน ต้อนรับผี
รอแป๊บกำลังปิงเลย
โอ้ยได้ชุดเกราะไว้ขาย
เมื่อวานก็ไม่ปิงนะเพราะว่าวันนี้เน็ตเน่า
อุ้ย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 ชุดเย็บผ้า เศษผ้ามันไม่ต้องเอาอุ้ยแว่นแว่นเจอแว่นด้วย ใส่เลยใส่แว่น
ดีแล้วเลยแว่นอะ
ใส่แว่นอุ้ยเสื้อโค้ทเฮ้ยเรามีใส่เสื้อโค้ทกันยังวะ เฮ้ยเฮ้ย
ผมใส่แล้ว
เสียงผีจากไหน
น่าจะข้างบน ข้างๆโอ้ไม่แล้วล่ะ
ไม่รู้
ข้างๆอยู่ข้างบ้าน
ทิ้งนี้ไป
อ๋อนี่นี่นี่โอ้ไม่เปิดให้หรอก
มันจะขึ้นไปข้างบนได้ปะวะ ข้างบนมันน่าจะขึ้นได้นะ
ข้างบนมันโล่งเลยไม่ดูไม่มีอะไร
เฮ้ยมันไม่กำกัดผีข้างบน
กาแฟ โอ้โอ
ไหน มาแล้วไง เฮ้ยทำไมมืดจังวะมีคบไฟปะ
มีแต่ไฟฉายเลยพี่
มองไม่เห็นเลย
พี่ระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมดแรงอุ้ยมันโดดตบ หมดแรง ลงละ นำมีไฟปะ มองเห็นปะข้างบนอ่ะมืดจัดเลย
ผมมองเห็นอยู่ผมเห็นพี่ตามผมมาเดี๋ยวเราเคลียร์ชั้นล่างก่อน
เออ
อ่าฮันแน่กล่อง
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
ได้แต่กลัว
ระวังไม้หัก
อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห
มีผีบ้าตรงนั้น เดี๋ยวสร้างบล็อกไว้ให้
ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ย
โอเคไป
ระวังนะพี่ตรงนี้มันมีทางทะลุ โอ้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 
แม่งบล็อกแม่งอันตรายกว่าผีอีกตอนเนี้ย <laughs> ตกไปขาหักอีก มองไม่เห็นอะไร
ข้างบนอันตรายกว่าเยอะเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีของว่ะ ผ้าธรรมดา บุลูกซองชุด เราจำได้ว่าเราเหมือนจะไม่ได้ตีบ้านไหนไปนะไอ้7,000อ่ะ
ใช่ใช่แต่ผมจำไม่ได้แล้ว
จำ
ซอมบี้มันเอาไปหมดแล้วเด็
สูงสูงอ่ะ อุ้ยยางล้อยศยนต์แล้วก็ประแจเย็ดเข้
ยัง
ลิ้นพันเลย
ได้มาแจแล้วเว้ย
ขาดมัดขาดค้อน ขาดค้อน ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้เหรอ
หลุดไปหลุดมา
มันยังเคลียร์ให้หมดเลยมันบอกอ่ะอ๋อนี่
มีอยู่ข้างล่างอะ
มีทางไปอยู่ไหมเหรอ ร่วงลงมาแล้วเรียบร้อย
เนี่ยมันจะมีจุดบอกว่าเหลือกี่ตัว ออกไปเคลียร์ครับพวกหายนี่ต้องเจอผม เบื่อประตูล็อก
มันต้องมีอีกกี่ของอะมีแค่นี้เหรอมีเจอตู้เซฟบ้างปะ
อยาก ไม่เจอพี่ลองทุบรูปดูไหม
ตู้เซฟไปไหนหมดวะ ได้ของดีมาบ้างไหม
ไม่ได้ได้แค่กระสุนลูกซอง
อยู่ข้างนอกหนึ่งตัว
ใช่ใช่
ตีละ เหมือนจะอยู่ข้างในอีกหนึ่งตัว
เฮ้ยมันมีบอกว่าเหลือได้กี่เมตรกี่เมตร
ข้างในอีกตัวหนึ่งตัว ข้างในอีกตัวหนึ่งอะ
ใช่ผมกำลังกลับเข้าไป
หาก่อนหาที่เข้าก่อน เออสว่างแล้ว ตายแล้วเหรอ แต่เหมือนเรายังเคลียร์ไม่หมดเลยอะ
อันนี้ตู้ยาตู้ยาตู้ยา
เนี่ยไอ้ตู้เนี้ยบ้านเนี้ยห้องเนี้ยคือเราเข้าไม่ได้ Let's go to adopt
คานมาทำไมน้อง โอ้โหระยะเผาขนเหลือเกิน
เฮ้ยบ้านล้าง
ทำไม่โดน
บ้านอะไรอ่ะ ขอแวะหน่อยละกันอุ้ยมีน้ำดีๆด้วย
คาเฟ่พี่มีคนตีประตูอยู่
ใครวะเพื่อนเราปะ
ไม่ใช่เพื่อนเลย
<laughs> ไม่ใช่เพื่อนนะ
ให้ช่วยตีไหม มาช่วยตีให้
เฮ้ยใต้นี้มีของ
เรียบร้อย
มันซ่อนเนียนจังวะ ขยันซ่อนเหลือเกินเหมือนเราฝึกเล่นซ่อนหากันเลย
จริง
ได้อะไรอะหมวก3เอาปะพี่มีแล้วเอาไปดิ
ได้ครับเฮ้ยพี่มีตู้เซฟว่ะ
ไอ หมวกไหมพรมอะ
ไอ้บ้านอย่างเงี้ยเสือกมีตู้เซฟอะ
เก็บหมวก ไหน
ประเด็นอะอยู่ข้างใน
เอ็งเอาหมวกไหมพรมไป
ได้ครับ
นี่ใครตีประตูอยู่ ไหนตู้เซฟ อ๋อนี่ อ้วนมันจะมาลอบฆ่าเรา
โอ้โอ้โอ้
มันจะมาลอบฆ่ามันจะมาลอบฆ่าเรา
โอ้ยเหี้ยภูมิแม่กระเพื่อมโคตรน่าเกลียดเลยสัส
มันจะมาลอบฆ่าเรา
น่าเกลียด นี่ครับทุกคนสาเหตุว่าทำไมเราต้องไดเอท เพราะว่าเราจะได้วิ่งไวขึ้น
<laughs> ประตูไม่มีให้ปิดแล้วไอ้อ้วนนี่มันทำลายประตูอุ๊ย
เอาไอ้อ้วนกัดมาดิพี่
ขอให้ของดีเถอะ ปืนพกเวล3มาปะเอ็มมีพกเวลอะไร
เวลสองพี่
อันนี้เอาไปพี่มีเวล4อยู่แล้ว
ได้ ไป airdrop ต่อกันเถอะ <laughs> เขาเขาเรียกอะไรพื้นที่ส่วนรวมอย่าเสียงดังเฮ้ย
นี่ข้างบ้านนี่โนขู่เหมือนกันพูดถึงอะ เอาประแจมางัดรถด้วยดีกว่าไหนๆก็มีประแจแล้ว
นี่
พวกเราจะเป็นแก๊งงัดรถละมีประแจ
เฮ้ยข้างหน้าเป็นโบสถ์ป่ะพี่รับรองเลยว่าเยอะ
น่ามีของดีๆมั้ง ผี เอ้าปาหอกเพื่อ นี่แน่นี่แน่ airdrop จ้า จะถึงแล้ว airdrop เปิดสิครับ น่าอุปกรณ์แต่งปืนแน่เลยวะเป็นตรงเปิดดิ ใช่อุปกรณ์แต่งปืน มาแบ่งจากพี่ไปของอยู่ไหนอะ ตก map เหรอ
กำลังวิ่งไป
มาแบ่งของ ทำโต๊ะครับนะท่านผู้ชมตอนนี้มีค้อนตะปูกับประแจเลือดแล้วครับแล้วก็ชิ้นส่วนเครื่องกล เอ้ยไม่ได้ไปขุดรถมาเลย
คาบได้แล้วพี่ คาบได้แล้ว กุญแจเลื่อน
เหรอ ครับประแจเลือดมาด้วย
ใช่
ลืมไปว่าไม่ได้ขุดชิ้นส่วนเครื่องกลมามี10ใช้20เจริญพร
ใช่ผมก็ต้องใช้เหมือนกันกุญแจเลื่อน ของผมใช้หก
ชิ้นส่วนเครื่องกล ต้องไปงัดรถในเมือง <laughs> เดี๋ยวค่อยก็ได้ นะท่านผู้ชมครับผมก็ทำการคราฟเหล็กแท่งเหล็กหลอมนะครับแล้วก็ปลอกกระสุนนะครับ แล้วก็หัวกระสุนนะครับ แล้วก็เผาตะกั่วอะไรไว้นะครับ มันใช้เวลานานมาก ไว้ทำเตาหลอม2อันสักหน่อยเอาไว้ให้ชัยเผาช่วยเผาอีกแรงนึงแต่ไว้ก่อน
เออ yes sir
ของยังน้อยจ้ะเนี่ยวันที่9เดี๋ยวรอเช้านะครับจะออกไปหาของ ไปขุดตัดไม้แถวนี้ดีกว่ามั้งไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไปด้วยกันไหมตัดไม้
ผมมีไม้ให้พี่นะ
ตัดเล่นนะไม่รู้ทำอะไรขุดดินเหนียวไหม
เออถ้าดินเหนียวพอได้อยู่โอ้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 
ขุดดิน
นะผมดูก่อนของครับ
ไม่มีอะไรมั้ง ข้างหน้าผีกระโดด1ตัวสไนพร้อม
ครับ แป้ง
ไม่ตายยิงมัน สวย
ดอง น้องจ็อกกี้
มีไหมผีอ่ะ
อยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆตอนนี้ต้องการ XP
<laughs>
พี่ผมขอหินสักชิ้นหนึ่ง
มีหินไม่มีหินเหรอได้
ก้อนหนึ่งดิ ไม่มีครับหมดแล้วที่ให้พี่ไป
เอาไป
ครับ อาจจะซ่อมที่ตีเฉย
มีผีหนึ่งตัวครับตอนนี้
สุดเฟี้ยวสุดเฟี้ยว
ตอนกลางคืนด้วยมา
วิ่งคิดว่ากลัวเหรอ
มา มามา มามา ล่วงไปซะ
ลืมเลยกลางคืนผีวิ่ง
ระวังด้วย
อยู่ดีก็มาจากไหนไม่รู้มันสิงอยู่ในต้นไม้พี่ผมเจอผี
เหรอ
ใช่นึกว่าเทพรักษ์
ผี <laughs> เทพลักษ์
เอาอันนี้ให้อะขวานอันไหนขวานของเจ้า